สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ติดตามรับฟังภารกิจของนักรบสีน้ำเงินค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดยานพาหนะจำนวนสองคัน พร้อมพลขับ ขนย้ายแผ่นปูสนามบินจากกองบิน ห้าสิบหก เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดอบรมโคกหนองนาในห้วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นพื้นที่ข้าราชบริพารในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ข้าราชบริพารในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อส่งเสริมการพัฒนาพื้นที่พักอาศัยตามภูมิลำเนาของข้าราชบริพารในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เป็นแหล่งรายได้ที่พอเพียงสำหรับการเลี้ยงตนเองและครอบครัว ณ ตำบลพังยาง อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา และนี่ก็คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน จบข่าว อานิลาเจ๊แฮอ่าน